วันนี้วันที่ 3 มีนา 2568 ครับ เวลา ณ ขณะนี้ 5 โมงเย็น พามาดูราคาน้อยหน่า อึ้งทึ่งไปเลยครับท่าน อันนี้ 75 บาทครับ มันเป็นเพชรปากช่องนะ ตัวนี้ 85 บาท ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นิดนึง แล้วก็จะมีเบอร์ไลน์ด้วยครับ 55 บาทครับ เบอร์ไลน์ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ